เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอา
นี่ดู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 พี่เขาอุ้มแล้วพี่เขาอุ้ม
หนึ่งสองสามฮึบ สมทบขึ้นมาแล้วครับเจษฎากรหล่นไปครับ
<laughs>
อ่า สมทบขึ้นไปยืนรอ standby เรียบร้อยแล้วครับ เจษฎากรตามมาแล้วครับ เอาละครับมีกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือนะครับเปิดหน้ากล้องรอกันได้เลยครับ สองมุมสองมุมครับจากบริษัทฟาร์มจระเข้และสวนสนุกปาการครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเขาหันมาแล้วยิ้มเลยนะ เอาเร็วลุกขึ้นลุกขึ้น <laughs> เอาน้ำมนต์หันหน้ามาหน่อย
อ่า
<laughs>
เอาละครับการแสดงโชว์ต่อสู้จากจระเข้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ